สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันที่รายงานชิ้นสำคัญเลย จากสำนักข่าวซินหัว
ค่ะ
ชื่อเรื่องการรับรองความก้าวหน้าที่เด็ดขาดในการดำเนินการขั้นพื้นฐานของการปรับปรุงสังคมนิยม
ชื่อยาวนิดนึงนะคะ
ครับผมก็เหมือนการเป็นการปูพื้นฐาน ก่อนการประชุมใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่กำลังจะมาถึง แล้วก็จะมีการคุยเรื่องแผนพัฒนา ห้า ปี ฉบับที่ สิบห้า ด้วย
ใช่ค่ะ รายงานนี้เป็นเหมือนตอนแรกจากทั้งหมด ห้า ตอนเลยนะคะ หลักๆก็คือสรุปความสำเร็จของแผน สิบสี่ ที่กำลังจะจบลง
ครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หกสิบแปด
ค่ะ แล้วก็ชี้ให้เห็นความสำคัญของแผน สิบห้า ที่จะเริ่มปี หกเก้า ว่าเอ่อจะขับเคลื่อนจีนไปสู่เป้าหมายศตวรรษที่ สอง หรือการสร้างประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ได้ยังไง
น่าสนใจครับ เพราะแผน สิบสี่ นี่มันเป็น ห้า ปีแรกเลย หลังจากที่จีนเขาประกาศว่าบรรลุสังคมมั่งคั่งระดับปานกลางไปแล้ว
ใช่ค่ะ
การเริ่มต้นช่วงนี้มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับในทางยุทธศาสตร์
เอ่อสำคัญมากนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากเป้าหมายแรกไปสู่เป้าหมายที่ สอง ที่ใหญ่กว่าเดิม
อือฮึ
คือต้องสร้างโมเมนตัมต้องวางรากฐานให้ดีสำหรับการพัฒนาแบบยาวๆ ผู้นำจีนเองอย่างสีจิ้นผิงก็เน้นเรื่องนี้ค่ะว่าต้องเริ่มต้นให้ดีใน ห้า ปีนี้
แล้วผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากแผน สิบสี่ ที่รายงานนี้เขาเน้นๆมีอะไรบ้างครับ ที่บอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ตัวเลขเศรษฐกิจนี้เด่นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเศรษฐกิจนี่มาก่อนเพื่อนเลย จี ดี พี จีนนี่โตตลอดนะคะ ทะลุ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบ ล้านล้านหยวนไปแล้ว
โอ้โห
คาดว่าปีนี้น่าจะแตะแตะหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านล้านหยวนได้
ครับ
เฉลี่ย สี่ ปีแรกนี่โตปีละ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ จี ดี พี ต่อหัวเกิน หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐมา สอง ปีติดกันแล้ว
อืม
ตัวเลขพวกนี้ก็คือสะท้อนว่าเศรษฐกิจมันใหญ่ขึ้น แล้วจีนก็เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีตามที่รายงานบอก
ครับ โตขนาดนี้แน่นอนว่าต้องมีโครงสร้างพื้นฐานมารองรับ ในรายงานพูดถึง สอง เครือข่าย อันนี้คืออะไรแล้วคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
แปด ช่องทาง
ครับ
ก็คือพวกเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ ทั้งรางทั้งถนน ตอนนี้คืบหน้าไปแบบว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ ส่วน สอง ก็คือโครงข่ายเรื่องน้ำ เรื่องชลประทาน การบริหารจัดการน้ำ คาดว่าสิ้นปีนี้น่าจะครอบคลุมเป้าหมายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆ
อืม
อันนี้ก็สะท้อนการลงทุนใหญ่ ๆ อย่างโครงการผันน้ำใต้สู่เหนือ หรือรถไฟเสฉวนทิเบตที่ผู้นำให้ความสำคัญมากๆ
เหมือนเป็นการสร้างระบบไหลเวียนเลือดให้ประเทศจริง ๆ นะครับ แล้วด้านอื่นอย่างพวกนวัตกรรม สิ่งแวดล้อม พวกนี้เป็นไงบ้างครับ มีอะไรน่าสนใจไหม
มีความคืบหน้าที่ชัดเจนเหมือนกันค่ะ รายงานบอกว่าโครงการสำคัญ หนึ่งร้อยสอง โครงการในแผน ยี่สิบสี่ เนี่ย เดินหน้าไปได้ดี
ครับ
การลงทุนด้านวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ตอนนี้สัดส่วนอยู่ที่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้วก็มีเรื่องสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ในประเทศ ตอนนี้เกิน สี่ ล้านฉบับแล้วถือเป็นประเทศแรกเลย
ครับผม
ส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อม อันนี้เขาก็เคลมว่าจีนเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้มากที่สุดในโลก พื้นที่ป่าไม้ตอนนี้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
คุณภาพอากาศในเมือง หรือคุณภาพน้ำในแม่น้ำสายหลัก อย่างแยงซี แม่น้ำเหลือง ก็ดีขึ้นตามเกณฑ์ แล้วก็เรื่องพลังงานสะอาด จีนก็เป็นผู้นำสร้างระบบผลิตไฟฟ้าหมุนเวียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้ว
ฟังดูครอบคลุมดีนะครับ ทั้งเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และมิติทั้งสังคมนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนดีขึ้นไหม
ค่ะ รายงานก็ชี้ว่ามีการสร้างงานในเมืองใหม่ๆเยอะนะคะ ปีละกว่า สิบสอง ล้านตำแหน่ง
ครับ
อายุขัยเฉลี่ยคนก็เพิ่มเป็น เจ็ดสิบเก้า ปีแล้ว ระบบการศึกษา ประกันสังคม การแพทย์ เขาก็บอกว่าใหญ่สุดในโลก แล้วก็เน้นเรื่องการพัฒนาเมืองกับชนบทให้มันไปด้วยกัน แล้วก็เรื่องความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน หรือ Common Prosperity ก็บอกว่ามีความคืบหน้า
ครับ ซึ่งตลอด ห้า ปีนี้มันก็มีเหตุการณ์การเมืองสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเยอะนะครับ ทั้งฉลอง หนึ่งร้อย ปีพรรค สมัชชาใหญ่ครั้งที่ ยี่สิบ ล่าสุดก็ฉลอง เจ็ดสิบห้า ปีตั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อทิศทางของแผน สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงยังไงบ้างครับ
เอ่อเหตุการณ์พวกนี้มันก็เหมือนการตอกย้ำทิศทางทางเมือง อุดมการณ์ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องสะท้อนในการวางแผน ยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึง
ครับ
รายงานก็จะเน้นเลยค่ะว่าแผน ยี่สิบห้า เนี่ยคือช่วงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะเป็นช่วงวางรากฐานที่มั่นคง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายใหญ่คือการปรับปรุงให้ทันสมัยตามแนวทางสังคมนิยมให้ได้ภายในปี สองพันสามสิบห้า
หมายความว่าแผนนี้ สิบห้า นี่เหมือนเป็นช่วงเร่งเครื่องสำคัญเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป้าหมายหลักๆก็คือสร้างประเทศให้แกร่ง ฟื้นฟูชาติผ่านสิ่งที่เรียกว่าการปรับปรุงให้ทันสมัยตามแบบฉบับของจีน
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้การนำของคณะกรรมการกลางพรรคที่มีสีจิ้นผิงเป็นแกนกลาง อันนี้ก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด การนำทางด้วยทฤษฎีที่รายงานพูดถึง
สรุปจากรายงานนี้ก็คือ แผน สิบสี่ เหมือนเป็นการวางเสาหลักที่แข็งแรงมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วแผน สิบห้า ก็จะเป็นการต่อยอดโครงสร้างนั้น เพื่อพุ่งไปสู่เป้าหมายระยะยาวของจีน
ถูกต้องค่ะ เป็นภาพของการสร้างความต่อเนื่อง แล้วก็ยกระดับการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ทีนี้พอมองภาพรวมความสำเร็จที่รายงานเขานำเสนอมา ทั้งโครงสร้างพื้นฐานใหญ่โต ระบบสังคมที่ครอบคลุม เป้าหมายที่ดูท้าทายมากๆสำหรับแผน เอ็น สี่สิบห้า คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่าไอ้การพัฒนาที่มันเร็วและใหญ่ขนาดนี้มันอาจจะนำมาซึ่งความซับซ้อนหรือความท้าทายอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึงหรือเปล่าครับในเส้นทางสู่การเป็นประเทศทันสมัยในปี สองพันสามสิบห้า
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเลยค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ มันย่อมมีผลกระทบหลายด้านที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนเสมอไป
ครับผมเอาละครับนี่ก็เป็นแค่ส่วนแรกนะครับของการเจาะลึกรายงานจากซินหัวชิ้นนี้ยังมีประเด็นอื่นๆอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ